เอ๋อะไรอ่ะ
พี่ก็ลืม
อ๋อ
ยำไม่ใส่มะนาวคุณผู้ชม
ใส่หมดนี่เลยเหรอ
ทำไมทำยำไม่ใส่มะนาวก็ต้องหยิบมาเผื่อพี่เขาจะใช้
ถ้าใส่หมดนี่เหรอ
โอ้ระดับเราแล้วมันต้องมีมะนาวคุณผู้ชมครับ
พี่ใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
อ่ะโธ
ถ้ายำแบบนี้ใส่มะนาวจะไม่อร่อยค่ะ
่
รอบจานรอบโลกวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ร้านบ้านดินเล่าจาง อาหารสไตล์ยูนาน และแน่นอน เรามีเคล็ดลับความอร่อยมาฝากกันเช่นเคย กับเมนูเด็ดประจำวันนี้ยำวุ้นเส้นมะระหวานนั่นเอง
วันนี้เราจะมาดูการสาธิตของการยำหัวไชเท้ากับฝรั่ง
ไม่ใช่ครับมะละกอสุกกับมะละกอดิบ
ฟักแมวค่ะลูกมะระหวานแครอท
ไม่ใช่เลยทั้งคู่
มะละหวานกับแครอท
มะระหวาน
ค่ะ
มะละหวานกับแครอทพี่
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า
ฟักแมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
เราไปเรื่องของอาหารไม่รู้จักพี่เลยพี่
พี่
ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเก๋ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นแม่ครัวภัตตาคารเก่าแก่10 กว่าปีแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ภัตตาคารอยู่นาน
เป็นภัตตาคารที่ทำอาหารเกี่ยวกับยูนานคุณผู้ชมครับชื่อว่าบ้านดินเล่าจางเล่าจางนี่ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่แท้จางนั่นเองฮะเป็นบรรพบุรุษต้นตระกูลนี่เป็นนักทำอาหารนะฮะทำอาหารขึ้นโต๊ะเสวยตรงนี้ครับนักพัฒนาด้วยต้องเนื่องจากข้างบนเป็นโครงการหลวงนะฮะ
อยู่นาน อ๋อ นักพัฒนาด้วย นักสู้ด้วย
ค่ะ
นักสู้ด้วยอันนี้
อันนี้เรียกว่าผักไม่ใช่ผลไม้พี่เอ๋
คือฟักแม้วนะครับหรือว่ามะระหวานมีความคล้ายฝรั่งมีความคล้ายฟักก็เลยรวมกัน <laughs> รวมกัน
คล้ายๆมะระ
มะระด้วยนะฮะคุณผู้
ค่ะ
แต่ว่า
ชมอะไรรวมกัน
ผิวอะไรอย่างเงี้ยมองเลยแต่ว่าเขาไม่ขมเหมือนมะระเลยพี่ก็เลยเรียกมะระหวาน
ครับ นั่นไง โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำอะไรกันครับพี่เก๋ครับ
ใช่ค่ะ เรา จะทำเมนูยำวุ้นเส้นมะระหวานค่ะมา
แล้วมะระหวานแบบพี่ต้องใส่แครอท
ก็เพิ่มสีสันให้มันนิดนึง
เท่านั้นเองเขา
อ๋อให้มีส
เพิ่มความกรอบ
มีประโยชน์นะเนี่ยคือ
ี ครับ
ค่ะ
พระเอกและนางเอก
ครับ
แล้วก็มาทำยังไงครับ
ค่ะ เราก็เอามาซอยเป็นเส้นๆนะคะเสร็จเราเอาน้ำไปล้างสัก2-3
ซอย อย่างเส้นๆแบบนั้นมันจะละ
รอบ
ที่จะทำน้ำยำมีอะไรบ้างครับ
มีน้ำส้มสายชูค่ะน้ำมันกระเทียมเจียวน้ำมันสวงเจียมันเป็นสมุนไพรคล้ายๆเม็ดพริกไทยดำนะคะเป็นคนยูนานจะเรียกหัวเจียวมาล่าค่ะมันจะ
พริกหม่าล่านะคุณผู้ชมนะนี่คือพริกหม่าล่าอ๋อ
ไป
ที่เราไปสายชูซวงเจีย
พริกป่นในน้ำมันค่ะก็
พริกป่นแล้วเราเอา
ใช้พริกป่นเลยนะครับ
พริกป่นที่เราผัดกับน้ำมันนี่
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้จะ
อะไรครับ
อันนี้แหละฮะ
เป็นซีอิ๊วดำค่ะ
ผิวดำหวานไหม
ซีอิ๊วดำหวาน
ซีอิ๊วดำธรรมดา
ดำที่ผัดซีอิ๊วดำๆนะครับ
ธรรมดา แบบ
ก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแดงนะ
แดง
แดงงาคั่วนะคะ
ฮะไม่ครับ งาคั่ว
อันนี้จะเป็นหมูสันนอกต้มสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาทอดแล้วก็มาหั่นเป็นเส้นนะคะอันนี้คือผักชีค่ะ
ซีไทย
ผักชีไทยนะคะ
1 2 3 4 7 9
พี่ก็ลืมไอ้นี่แน่
กะปิพี่เอ๋อะไรอ่ะ
พี่ก็ลืม
อ๋อ
ยำไม่ใส่มะนาวคุณผู้ชม
ใส่หมดนี่เลยเหรอ
ทำไมทำยำไม่ใส่มะนาวก็ต้องหยิบมาเผื่อพี่เขาจะใช้
ถ้าใส่หมดนี่เหรอ
โอ้ระดับเราแล้วมันต้องมีมะนาวคุณผู้ชมครับ
พี่ใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
อ่ะโธ่
ถ้ายำแบบนี้ใส่มะนาวจะไม่อร่อยค่ะ
ไป
เกินที่เดิม
ไปเก็บเดี๋ยวเขาเน่า
ขอบคุณครับคุณผู้ชม
ทำก็เสียของตลอด
ยำอะไรไม่ใส่มะนาว
เขาใส่สายชูแล้ว
ไม่ต้องใส่มะนาว ค่ะน้ำส้ม
มันเอามะนาวไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่
ไม่ใส่เขาใส่สายชูแล้ว
ค่ะ
โอ้โหเอานี่เป็นยำที่ไม่ใส่มะนาวคุณผู้ชมครับเราเอาที่มาวันนี้คุณผู้ชมเราจะทานยำที่ไม่มีมะนาวกันเพราะเราโตกับยำที่มีมะนาวซะส่วนใหญ่ยำ
ค่ะ
80% บ้านเราก็มีมะนาวสายนี้เลยคุณผู้ชมมาเรามาดูกัน
ของหนูจะใส่น้ำตาลก่อนค่ะ
ใช่เพราะมันละลายช้า
ใส่หมดนี่เลยค่ะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูค่ะถ้าเป็นช้อนนี้สัก3ช้อนนะคะ
2 ช้อนโต๊ะ 3ช้อนโต๊ะ
ครับ
แล้วเราก็จะใส่
กระเทียมเจียว
กระเทียม แล้วก็น้ำมันสวงเจียนะคะ
เพราะงั้นแล้วจะเป็นโรคไทรอยด์คอหอย
ใส่น้ำมัน
อ๋อน้ำมัน
น้ำมันสวงเจียใส่ทั้งหมดเข้าไป
ซวงเจีย
แล้วก็ใส่พริก ตอนนี้เราก็คนก่อนค่ะ
ครับเราก็จะ
คนให้
คนให้เข้า
คน
มันเข้ากันก่อนนะ
กัน
ครับ
คนให้น้ำตาลละลายเดี๋ยวเราก็จะใส่มะระหวานแครอทแล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะเสร็จแล้วเราก็
อ๋อ
น้ำไม่ร้อนน้ำไม่เย็นนะ
ใส่ มะระ
ใส่แล้วนะ
อุณหภูมิห้อง
ค่ะใส่
นี่เอาละ
หมดนี้เลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นตาม
เราเหมือนกับทำน้ำยำส้มตำเหมือนนะพี่
ใช่
ครับ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็เอามาเคล้าๆนั่นเอง
ค่ะ ผักชี
ผักชีเยอะมากอ่ะตกใจ
ค่ะ
<laughs> แต่ผักชีถ้วยขนาดนี้
มันจะได้หอมค่ะ
โอ้ คลุกเคล้าเบาๆนะครับ
ค่ะ แค่คลุกๆเบาๆค่ะ
เรามีสันหมู
นี่คือยำที่ทำให้เราต้องนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพมาลงเชียงใหม่นั่งรถต่อมาที่ฝางใช้เวลา2ชั่วโมงมาถึงที่นี่นะครับด้วยวัตถุดิบแบบนี้นั่นเองหน้าตาก็ประมาณนี้นั่นเองฮะยังไม่ทราบว่าอร่อยไหม
กระดาษ
คุณนิรุตไปนะงั้นผมไปบ้างดีกว่าแปลว่าไม่อร่อยเหรอ อุ้ยหายไปเลย <laughs> กลับเลยเหรอคุณนิรุตครับกลับเลยเหรอครับ
โมโห
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรให้กินก็ไม่รู้
กลับเลยเหรอครับไม่กินก็ได้ไปแล้วพี่เก๋ผมกลับเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องนี่มันไม่พอ
โอ้โหตกใจหมดเลยไปเอาทัพพีคุณผู้ชมไปเอาทัพพีมา
มันไม่พอครับ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันอร่อยมากมันแปลกอ่ะ
มันเป็นยังไง อร่อยไหม
แล้วก็ดูเรื่องอะไรท่านมาตักอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
การผสมผสานกันมันเป็นเหมือนกับเรากินยำวุ้นเส้นกับส้มตำที่ไม่ได้ใช้มะละกอบางท่านจะไม่ชอบยางมะละกอบางท่านไม่ชอบกลิ่น
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีกลิ่นไงแครอทจะมีกลิ่นมากกว่าเขาซะด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพี่เขาใส่ไปน้อยหมูจะมีนิดหน่อยเองไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่ว่ารสชาติน้ำยำของพี่เก๋เนี่ยมันสุดยอดเอาไปราดกับอะไรมันก็อร่อยละ
นะ
อาหารสุขภาพจริงเลยมากันสองคนนะสั่งคนละจานผมทานไปตอนแรก
มันไม่เปรี้ยวคุณผู้ชม
ไม่เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวเป็นอาหารจีนอะแต่เป็นอาหารจีนที่ไม่จีนจ๋ากลิ่นเขามีความเป็นเจ้าพริกหม่าล่าถ้าอยากจะได้เมนูทานเล่นนะครับนี่คือจานเด็ดที่ทำให้เราขับรถมาจากเชียงใหม่2ชั่วโมงผ่านเขามาคุณผู้ชมครับของบ้านดินเล่าจางคุณผู้ชมครับรสชาติไม่ต้องห่วงเลยเรียกว่า
ครับ สุดยอดแล้ว
อร่อยครับสุดยอดครับ
หน้าร้อนนี้ทางรายการรอบจานรอบโลกมีเมนูคลายร้อนที่ดีที่สุดมาแนะนำซึ่งเมนูนี้มีชื่อว่าข้าวแช่นั่นเอง เมนูนี้มีวิธีการทำและขั้นตอนค่อนข้างซับซ้อน เพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบหลายอย่าง ซึ่งในแต่ละอย่างก็ต้องมีการคัดเลือกอย่างปราณีตและบวกกับความรอบรู้เรื่องข้าวแช่เป็นอย่างดี ถึงจะได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแบบนี้ ข้าวแช่มีจุดเริ่มต้นจากชาวมอญที่นิยมกินข้าวแช่น้ำเย็นในฤดูร้อน เพื่อคลายร้อนและถวายเป็นเครื่องเซ่นในพิธีกรรมโบราณ ต่อมาข้าวแช่ถูกนำเข้าสู่ราชสำนักไทยในสมัยรัชกาลที่2โดยผ่านการปรับสูตรและตกแต่งให้วิจิตรปราณีตมากขึ้น จนกลายเป็นข้าวแช่ชาววังที่เราได้เห็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ และถ้าหากคุณกำลังมองหาข้าวแช่รสละเมียด เสิร์ฟในบรรยากาศสุดแสนละมุน เราขอแนะนำข้าวแช่จากร้านเสน่ห์จันทร์ร้านอาหารไทยที่ตั้งใจหยิบยกข้าวแช่ชาววัง มานำเสนออย่างครบเครื่อง ทุกๆ จาน ผ่านการปรุงด้วยความใส่ใจ เพื่อให้คุณได้สัมผัสรสชาติแบบต้นตำรับ จนได้รับมิชลินหลายปีซ้อนเลยทีเดียว สำหรับร้านเสน่ห์จันทร์เครื่องเคียงของทางร้านก็มีมากถึง 11 ชนิดเลยทีเดียว ซึ่งเครื่องเคียงแต่ละอย่างก็เป็นสูตรเฉพาะจากครัวเสน่ห์จันทร์หากใครสนใจเมนูข้าวแช่ที่ครบเครื่อง และบรรยากาศสุดละมุนนี้ ขอเรียนเชิญที่ร้านเสน่ห์จันทร์ได้เลยครับ ทางร้านมีเมนูข้าวแช่ให้คุณได้มาลิ้มลอง กันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคม พศ 2568